เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะลูกค้า เป็นรุ่น Yamaha MT สิบห้า นะฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับผมรถเดิมๆนะมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำเงานะฮะสวยๆแบบนี้เลย มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะฮะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยฮะแห้งๆเลยจากโรงงานเลยนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับโช้คหน้า upside down สีทองนะ ตัดกับชุดสีรถสุดๆไปเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะ มีการ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นด้วยครับผม โดยรวมรถสวยมากๆครับลูกค้านะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยครับ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผม คันนี้ได้เป็นท้ายเดิมนะ ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้นะฮะ โดยรวมรถสวยพร้อมกับขี่ใช้งานครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โลครับผม เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับผม อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยครับผม อ่า เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย หากใครสนใจรถสไตล์ Naked Bike แบบนี้นะฮะ คันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ